ช่วงฟังนิทานวันละนิดจิตแจ่มใสโดยน้าแจ่มแหลมจัง กราบสวัสดีครับมิตรรักนักฟังนิทานที่คิดถึงคิดถึงทุกๆท่านครับกลับมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยตามวันเวลาดังกล่าวกับกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์พลเอกเขรันยิกจิกจิกมหาแจ่มแหลมจังมาสร้างสีสันเสียงหัวเราะให้สำหรับคอนิทานทั่วฟ้าเมืองไทยอ่ะดูดูชมชมฟังฟังก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำนิทานเลยดีกว่าเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า ลูกรักของพ่อ เขาบอกการละครั้งหนึ่งยังไม่นานเท่าไหร่มีพ่อพ่อแม่ลูก อาสมมติว่าพ่อเนี่ยชื่อว่าตาโต้งแล้วก็ ภรรเมียนี่ชื่อแม่ปุ๊กกี้ แล้วก็ลูกคนที่น่ารักนี่ชื่อว่าเด็กชายปลักวัยห้าขวบว่าอย่างนั้น เด็กๆก็จะว่ากันแหละ ชอบดูทีวีแต่ละคนก็ชอบดูนู่นดูนี่แต่ว่าเด็กชายปลักนี่ชอบเกี่ยวกับดูหนังจีนจากจักวงวงก็เรียกเกี่ยวกับจักรพรรดิว่าอย่างนั้น พอดูดูไปด้วยวัยน่ารักโอ้ยก็มาบอกแม่ว่าแม่ฮะแม่ฮะผมชอบดูเกี่ยวกับจักรพรรดิหนังจีนนะฮะอืมแล้วเป็นยังไงลูกดูแล้วพอดูไปแล้วฮะต่อไปถ้าผมโตขึ้นมานะฮะ ผมอยากมีเมียเจ็ดคนนะครับสงสัยจะอินกับนิ อ่า ละครว่าอย่างนั้นโอ้ยฝ่ายแม่ก็อมยิ้มโอ้ยตั้งเจ็ดคนแล้วละลูกปัก เอาไว้ทำอะไรเยอะแยะเมียอ๋อคนหนึ่งไว้ซักผ้าครับแม่ครับ คนหนึ่งก็ไว้ดูแลบ้านนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ทำอาหารให้ลูกปักกินนะครับโอ้ยลูกฉลาดเหลือเกินอันนั้นแม่ปุ๊กกี้ชม และอีกคนหนึ่งให้อ่านหนังสือให้ลูกปักฟังนะครับโอ้ยลูกรักของแม่ คนหนึ่งไปเดินเล่นกับผมฮะโอ้ยดีจริงๆอะลูกเอ้ย แม่ปุ๊กกี้นี่ชมตลอดอืม และอีกคนหนึ่งครับร้องเพลงให้ให้ผมฟังอะครับโอ้ยหกคนแล้วนะลูกและคนสุดท้ายอะลูก คนสุดท้ายให้อาบน้ำให้อะครับแม่ครับอัน ฝ่ายแม่ปุ๊กกี้แล้วเริ่มสงสัยแล้วอืมก็เลยบอกว่าโอ้ยลูกปักเอ้ยแล้วกลางคืนนะลูกลูกจะนอนกับใครล่ะลูก <coughs> แหมพูดแล้วคันคอเลยเปรี้ยวปากโอ้ย ฝ่ายลูกปักแล้วโอ้โห อืมก็ผมก็นอนกับแม่ครับอันนะโอ้โหแล้วจะมีไปทำไมอืมฝ่ายแม่น้ำตาซึมด้วยความปลื้มใจโอ้ยลูบหัวเด็กชายปลักลูบลูบโอ้ยลูกรักของแม่แม่ภูมิใจในตัวลูกเหลือเกินมีเมียเจ็ดคนยังมานอนกับแม่อันนะอืม <coughs> ฝ่ายแม่ปุกกี้เริ่มสงสัยแล้วเมียของลูกเจ็ดคนน่าจะหาแล้วลูกละจ้าจะนอนให้นอนที่ไหนอ๋อ แม่ครับแม่ครับผมก็ให้เมียผมทั้งเจ็ดคนไปนอนกับพ่อครับอุ้ยฝ่ายพ่อได้ยินชัดเจนเลยคำหลัง ฝ่ายพ่อโต้งยิ่งน้ำตาไหลเยอะกลับไปอีก ด้วยความดีใจอืมโอ้ ลูกปักลูกรักของพ่อลูกช่างกตัญญูเหลือเกิน โอ้ยป่านนี้บ้านแตกไปแล้วมั่งดูดูแล้ว น่าจะไม่เหลือแล้ว เอาเวลาหมดหมดเวลาแล้วกับผมเสร็จจะตกเดือดแพ้เฮ้ยแล้วยิ่งจะ ลากมือฟังมาก่อนใช่แล้วรักทุกคนสวัสดี